สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะ คือเรื่องแผนภูมิรูปภาพนะคะ อ่ะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพ และก็การอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพ แล้วก็การอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพเป็นการแสดงจำนวนสิ่งต่างๆด้วยรูปภาพ เป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นสัตว์สิ่งของอะไรก็ได้นะคะอ้าวเช่น รูปสุนัขหนึ่งรูป เราจะแทนสุนัขหนึ่งตัวนะคะ รูปแตงโมหนึ่งรูป เราจะแทน ส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพ อ่าแผนภูมิรูปภาพนะคะ เป็นการจำแนกจัดกลุ่มแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆด้วยรูปภาพนะคะ ภาพที่แทนสิ่งของชนิดเดียวกัน ต้องใช้ภาพที่เหมือนกัน และก็มีขนาดเท่ากันนะคะ และจะต้องระบุว่าหนึ่งภาพเนี่ยแทนปริมาณที่แท้จริงของสิ่งของนั้นๆเป็น เรามาดูส่วนที่หนึ่งก่อนนะคะ นั่นก็คือชื่อแผนภูมิรูปภาพ เป็นส่วนที่บอกให้ทราบว่าแผนภูมินี้แสดงอะไรนะคะจำนวนข้อมูลอะไรนะคะ เช่น แผนภูมิแสดงจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าในร้านสีการไฟฟ้านะคะ ส่วนที่สองเขาเรียกว่าตัวแผนภูมินะคะ แสดงภาพตามจำนวนที่กำหนดอ่ะเด็กๆเห็นไหมคะ เช่นเตารีดเท่าไหร่คะ เตารีดก็มีสามใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม กระติกน้ำร้อน กระติกน้ำร้อนมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พัดลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็อะไรคะ โคมไฟ โคมไฟมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ สำหรับส่วนที่สามเราเรียกว่าข้อกำหนดนะคะ ข้อกำหนดก็จะแสดงให้ทราบว่าหนึ่งรูปที่กำหนดให้นั้นนะคะ จะนับจำนวนแทนสิ่งของในรูปเท่าไหร่ เช่น เรากำหนดให้หนึ่งรูปแทนสิ่งของนั้นๆจำนวนหนึ่งชิ้น อ่ะนี่นะคะ ใต้แผนภูมิเขาจะกำหนดแบบนี้นะลูก กำหนดให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งรูปแทน อ่าเด็กๆก็รู้ไปแล้วนะคะว่าส่วนประกอบแผนภูมิมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะ อ่าก็มีชื่อแผนภูมิ แล้วก็อะไรลูก ตัวแผนภูมิ แล้วก็อันที่สามคือข้อกำหนดในแผนภูมินะคะ อ่าต่อมานะคะ การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพ แล้วก็การอ่านแผนภูมิรูปภาพ ก่อนที่เราจะมา อ่าการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะอ่าแผนภูมิมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ อันที่หนึ่งคืออะไรลูกอ่าอันที่หนึ่งก็คืออะไรคะ ชื่อแผนภูมิอ่าชื่อแผนภูมิแล้วก็ตัวแผนภูมิแล้วก็ข้อกำหนดใช่ไหมคะ แผนภูมินี้ชื่อว่าอะไรคะ อ่าแผนภูมินี้ชื่อว่าแผนภูมิรูปภาพแสดงสัตว์เลี้ยงที่บ้านสวนของคุณตาใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว แผนภูมิข้างต้นนี้นะคะ เป็นแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนสัตว์เลี้ยงที่บ้านสวนของคุณตาของแก้วใช่ไหมคะ รูปภาพหนึ่งรูปจะแทนจำนวนสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวใช่ไหมคะ วัวกับเป็ดมีจำนวนเท่ากัน ไก่มีจำนวนน้อยที่สุด มีไอหมูมีจำนวนมากที่สุดนะคะ ทีนี้การอ่านแผนภูมินะคะ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านแผนภูมิรูปภาพกันนะคะอ่าวิธีอ่านนะลูก มีภาพวัวสี่รูปใช่ไหมคะ เท่ากับวัวสี่ตัวใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ มีภาพหมูหกรูป เท่ากับหมูหกตัว มีภาพไก่สามรูป เท่ากับไก่สามตัว มีภาพเป็ดสี่รูป เท่ากับเป็ดสี่ตัวอ่าวิธีการอ่านแผนภูมิให้อ่านแบบนี้ จากแผนภูมินะคะเราก็อ่านแผนภูมิไปแล้ว แล้วก็เราก็รู้แล้วว่าแผนภูมิประกอบอะไรไปบ้าง นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรลูกชื่อ แล้วก็ตัวแผนภูมิแล้วก็ข้อกำหนดใช่ไหมคะ แล้วเราก็เรียนการอ่านแผนภูมิไปแล้วนะ อ่าวันนี้เราจะมาอ่านแผนภูมิแล้วก็ตอบคำถามกันนะคะ จากแผนภูมิที่เขาให้มาที่เราเรียนมานะลูกอ่าเขาถามนะคะข้อ สำหรับวันนี้นะคะครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่าเขาบอกว่าอ่านแผนภูมิรูปภาพแล้วเขียนคำตอบอ่ามีแผนภูมิให้นะคะ เด็กๆจำได้ไหม แผนภูมิประกอบไปด้วยอะไรคะ ชื่อแผนภูมิอ่าแผนภูมินี้ชื่อว่าต้นไม้ที่ชาวสวนขายได้ แล้วก็ตัวแผนภูมิเห็นไหมคะ ตัวแผนภูมิ แล้วก็ข้อกำหนดนะคะกำหนดให้ อ่าเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังลูกอ่าทำเสร็จแล้วเรามาเปรียบเทียบดิ กับเฉลยลองดูนะลูกว่าถูกต้องหรือไม่ ถูกต้องไหมคะอ่าถ้าถูกต้องเด็กๆก็เก่งแล้วนะคะ สามารถอ่านแผนภูมินี้รู้เรื่องแล้วนะคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ